วันนี้นะครับ
แผ่นเงินแผ่นทองแล้วยัง
วันนี้เรามาที่สายบุญนะครับ มาชม หลวงปู่สุดองค์ใหญ่นะครับ หลวงปู่สุดองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ที่วัดกาหลงกันนะครับ ว่าจะมีอย่างไรนะครับ เพิ่งท่านเพิ่งสร้างเสร็จ เมื่อไม่กี่ ปีนะครับเพิ่งเอาขึ้นนะครับ อยากให้มาดู อยากให้ ได้ดูนะครับ วันนี้เรามาแบบสายบุญนะครับ สายบุญครับ สายบุญกันนะครับ ดูหลวงปู่องค์ใหญ่ที่สุดในโลก แดดร้อนหน่อยนะครับวันนี้ คนก็เพิ่งกำลังมาครับรถติด หลวงปู่สุด